เพื่อนๆคนไหนมีเด็กหรือว่ามีสัตว์เลี้ยงที่บ้านบ้างครับ เรามีวิธีการเลือกซื้อโซฟายังไงให้เหมาะสมกับบ้านที่มีเด็ก หรือว่ามีสัตว์เลี้ยงเดี๋ยววันนี้พี่พี่มาชวนคุยครับ อันดับแรกเลยก็คือพยายามหลีกเลี่ยงโซฟาที่มีขาลอยไปจากพื้นนะครับ ขาเหล่านี้มันจะเป็นที่แทะเล่นกัดเล่นของสัตว์เลี้ยงต่างๆนะครับ แล้วก็นอกจากนี้แล้วครับ ตัวบริเวณใต้โซฟาเหล่านี้ครับมันเป็นที่เก็บฝุ่นนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะไม่ดีทั้งกับสัตว์เลี้ยงแล้วก็กับเด็กเล็กในบ้านเราครับ ข้อ สอง ก็คือการเลือกวัสดุบุโซฟาให้เหมาะสมนะครับ ควรจะมีความคงทนต่อรอยขูดขีดได้เป็นอย่างดีนะครับ สิ่งที่เราควรจะหลีกเลี่ยงเนี่ยก็คือพวกผ้านะครับที่เป็นผ้าเนื้อฟูๆนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าสัตว์เลี้ยงเราเนี่ยไปตะกุยเล่นนะครับ ตัวผ้าพวกนี้มันจะเสียหายได้ง่ายนะครับ แล้วก็นอกจากนี้แล้วครับผ้าพวกนี้ครับมันก็จะมีโอกาสเก็บฝุ่นได้ค่อนข้างเยอะนะครับ และสำคัญที่สุดนะครับก็ควรจะต้องเป็นวัสดุที่ทำความสะอาดง่ายด้วยครับ และ สาม ก็คือหลีกเลี่ยงตัวเฟอร์นิเจอร์ที่มีความแหลมคมหรือว่ามีมุมนะครับ จะได้ไม่เป็นอันตรายต่อเด็กหรือว่าสัตว์เลี้ยงของเรานะครับ และ สาม ก็คือหลีกเลี่ยงตัวเฟอร์นิเจอร์ที่มันมีความแหลมคมหรือว่ามีมุมนะครับ เช่นพวกขาโต๊ะนะครับหรือว่าพวกขอบโต๊ะต่างๆ พยายามเลือกตัววัสดุที่มันค่อนข้างโค้งมนนะครับ หรือว่าถ้าเกิดว่ามันมีเหลี่ยมมีคมเนี่ยก็อาจจะหาพวกวัสดุกันกระแทกเอาไปปิดไว้นะครับสำหรับใครที่มีเด็กเล็กนะครับหรือว่ามีสัตว์เลี้ยงที่บ้านพี่มีทำคลิปยาวไว้นะครับเรื่องของวิธีการตกแต่งห้องรับแขกนะครับถ้าใครสนใจไปดูตัวคลิปยาวได้เลยนะครับคลิกลิงก์ในโปรไฟล์ได้เลยครับ